ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลายอ่า เอ่อลายดาวนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นที่เอาไว้ ใส่เข็มขัดหรือว่าเชือกก็ได้นะครับ ครับด้ามก็ประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ เอ่ออยู่ในป่านะครับก็ไม่ใช่ป่าหรอกครับอยู่ เอ่อแถวๆสวนมันนะครับ มัน เอ่อพอดีนะครับ เอ่ออยากให้เอ่อ อยากให้แบบว่ามีความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็จุดประสงค์วันนี้นะครับ เอ่อผมก็จะนะครับ มาลองเอาเอาเอามีดอีเหน็บนะครับมาฟันไม้ดูนะฮะว่า คมไหมนะฮะนี่ฮะ ก็ฝักก็นะครับ ก็จะแน่นนะครับนี่ฮะ ครับ ครับไม่หลุดนะครับแต่ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามัน แน่นเกินก็ไม่ดีนะครับนี่ฮะ ครับ ครับ นะฮะ อ่าเดี๋ยวอ่าท้ายคลิปนะครับจะ เอ่อถ่ายให้ดูแบบชัดๆนะครับ ครับ อ่าเดี๋ยว เอ่อ ผมจะลองฟันดูนะครับไม้ตัวนี้นะฮะ ครับมันจะมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ ไปดูเลยนะครับ อ่าก็นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวางอ่าปอกก่อนนะครับมันยากนะฮะ ครับ ก็โอเคนะครับจะลองฟันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ครับ ครับก็นะฮะจะลองฟันอีกนะครับ ครับ ครับก็อันนี้เป็น อ่ามันแห้งนะครับคือมันตายแล้วมันมันแห้งนะครับก็ ฟันโอเคนะครับ อยากให้ดูว่ามีดเนี่ยมันมัน อ่ามันกินเนื้อใหม่ดีไหมนะฮะฟันสิ นี่ฮะ คือมันจะไม่หลุดนะครับ นะฮะ ครับ ครับ อ่ะ นะครับก็จะจะลองฟันดูนะครับ ไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไร่นะมันแข็งนะ นะฮะก็ ครับ ครับก็ ครับ นี่ฮะก็จะฟันอีกนะครับตามไม้ไผ่นะครับ เนี่ย คือเอ่อครั้งเดียวนะฮะ ครับ อันนี้เราจะไปลองอีกต้นหนึ่งนะฮะ ครับก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นปลอกเอ่อสเตนเลสนะครับ ครับเห็นรูปดาวไหมครับ ครับ ส่วนด้ามนะครับเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับแต่ทำให้เป็นลาย เอ่อไม้พยุงนะครับ ก็จะทำเป็นร่องนะครับเพื่อเอ่อเวลาเรากำมันจะ เอ่อมันจะไม่ ไม่ลื่นเท่าไหร่นะฮะ ก็ โอ้ นะผมลืมบอกนะครับสันหนาอยู่ที่ เอ่อห้าหกมิลนี่แหละนะฮะ คือตัวนี้นะฮะใช้แบบ ผมทำออกแบบว่าใช้งานหนักนะครับ แต่ว่ามีดใหม่เนี่ยผม เออไม่อยากให้ใช้ฟันไม้เนื้อแข็งนะครับ คือ เอ่อฟันไม้เนื้ออ่อนก่อนนะครับ แล้วก็รับแบบ ห้าหกรอบนะฮะสี่ห้ารอบนะฮะ เออแล้วค่อยไปใช้งานหนักนะครับ ไปฟันไม้เนื้อแข็งได้อยู่ แต่ เออตามไม้ไผ่เนี่ย ก็โอเคนะครับ ผ่านแล้วนะฮะ ผมคิดว่าไม้อย่างอื่นคงไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่า เออขนาดตามไม้ไผ่นะครับ อ่าไม้ไผ่ไล่นะครับ แต่ภาษาภาคกลางก็ไม่รู้ว่า ไผ่อะไรนะฮะ คือตัวนี้เอาอยู่นะครับ คม ไม่มีอะไรนะฮะ ครับ อ่าผมทำเอาไว้นะครับ เวลาผมเดินป่าเนี่ยก็ เอ่อ จะเอาตัวนี้นะครับไปด้วยนะครับ ครับก็โอเคเนาะนะฮะเดี๋ยว อ่าขออนุญาตนะครับ อ่า stop คลิปแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในอ่าวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ